ไฟระย้าโซล่าเซลล์รุ่น Top สุด มีรีโมทควบคุมการใช้งาน หลอดอะคริลิกเม็ด LED สว่างเข้มกระพริบแรง เปิดปิดอัตโนมัติ ประดับตกแต่งได้ทุกเทศกาลเลย ตัวที่ หนึ่ง แสงสี warm นะครับผม หลอดอะคริลิกใหญ่ๆหนาๆแข็งแรงทนทาน สายไฟเส้นใหญ่ตากฝนได้นะครับ ความสว่างมาจากเม็ด LED จำนวน แปด หลอดนะครับผมสามารถเพิ่มแสงลดแสงได้ แปด ระดับ แสงสีเหลืองทอง แสงสว่างเข้มกระพริบแรงๆนะครับ ใครเน้นความสว่างเอาแสงเหลืองเลย ตัวที่ สอง เป็นตัวแสง อาร์ จี บี นะครับ ในหลอดก็จะมีตัวฟอยล์สีรุ้งแบบนี้ จะให้แสงสีขาวแล้วก็ประกายแสกออกมาแบบนี้นะครับ เหมาะกับการติดตั้งแนวระเบียงกำแพงนะครับ แสงสว่างก็จะเป็นโทนแสงแบบประกายดาว ใครชอบความฟุ้งฟิ้งแสงประกายดาว เลือกตัว อาร์ จี บี แผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งแบบปักสนาม หรือติดตั้งด้านบนเชิงชายได้นะครับ กดปุ่ม on ครั้งแรกครั้งเดียวเพื่อเปิดโหมด auto มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สอง ก้อน หมื่น มิลลิแอมป์สว่างถึงเช้าแน่นอน เปิดปิดอัตโนมัติประดับตกแต่งหน้าบ้านสวนรีสอร์ทคาเฟ่นะครับผมสนใจไปใช้งานจิ้มตะกร้าได้เลย